ผอ.สำนักเลขาธิการเอเปคชมไทยจัดเอเปคระดับเวิลด์คลาส นางสาวทิพานัน สิริชนะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงกรณีนางรีเบคก้า สตามาเรีย ผู้อำนวยการสำนักเลขาธิการเอเปคได้กล่าวในการประชุมของเจ้าหน้าที่อาวุโสเอเปคว่า ชื่นชมการเป็นเจ้าภาพงานประชุมเอเปค 2022 ของไทยในปีนี้ ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ 4 ปี ที่ผู้นำจากเขตเศรษฐกิจและผู้ที่เกี่ยวข้อง สามารถกลับมาประชุมแบบพบหน้ากัน ในแง่โลจิสติกส์ สถานที่ต่างๆของไทย ถือว่าอยู่ในระดับ เวิลด์คลาส และจัดการได้อย่างเยี่ยมยอด เป็นการจัดเตรียมงานที่เป็นเลิศ เอาใจใส่ดูแลให้ผู้เข้าร่วมประชุมมีความปลอดภัย ทั้งจากการเดินทางและผลกระทบของโควิด-19 นางสาวทิพานันกล่าวว่า เสียงชื่นชมดังกล่าว เป็นการการันตีการจัดประชุมเอเปคของไทย ที่สามารถจัดการได้อยู่ในระดับ เวิลด์คลาส ยอดเยี่ยมภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีที่วางนโยบายควบคุมการจัดการประชุมให้เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปลอดภัย และเป็นที่ประทับใจของนานาชาติ เชื่อมั่นว่าเสียงชื่นชมจากการจัดประชุมเอเปคของผู้อำนวยการจากสำนักเลขาธิการเอเปคและผู้เข้าร่วมอื่นๆ จะมีส่วนสำคัญที่จะช่วยดึงดูดงานอีเวนต์ใหญ่ๆจากทั่วโลกให้เข้ามาจัดในประเทศไทยได้ ซึ่งเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะช่วยให้เศรษฐกิจไทยดีขึ้น และมีรายได้กระจายไปทุกภาคส่วน